안녕하세요 สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่channel เกาหลี everyday นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมกลับมาอยู่กันที่การสอนภาษาเกาหลีครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องไวยากรณ์กันบ้างนะครับผมไม่ได้สอนมาหลายคลิปแล้วนะครับผมก็คลิปนี้จะมาสอนไวยากรณ์ที่ง่ายๆนะครับแล้วก็ได้ใช้จริงแน่นอนนะครับนั่นก็คือไวยากรณ์สำหรับการเปรียบเทียบนั่นเองนะครับผมซึ่งไวยากรณ์เปรียบเทียบในคลิปนี้ก็คือไวยากรณ์ที่ชื่อว่า 보다 นั่นเองนะครับผม 보다 นะเห็นคำว่า 보다 แล้วหลายๆคนอาจจะงงนี่มันใช่ไวยากรณ์เหรอนี่มันคำกริยาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมไวยากรณ์ตัวนี้นะครับผมมันอาจจะเขียนเหมือนกับ 보다 ที่เป็นกริยาที่แปลว่าดูมองใช่ไหม แต่ว่าอันนี้คือไวยากรณ์นะครับผมไวยากรณ์ 보다 นะครับผมซึ่ง หน้าที่ของมันนะครับผมเป็นการเปรียบเทียบ เป็นการเปรียบเทียบคำนามสองคำนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่จะไปเรียนก็ ขอฝากก่อนละกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแบ่งปันทุกคนมาเรียนไปด้วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กันเลยนะครับอ่ะโอเคถ้าเมื่อกดไลค์กดแชร์กันเรียบร้อยก็ไปดูกันเลยนะครับผมไวยากรณ์ 보다 นี้นะครับผมก็แปลเป็นภาษาไทยนะครับแปลว่ากว่า นะครับแปลว่ากว่านั่นเอง นะเห็นอย่างนี้แน่นอนนะครับผมว่าเป็นไวยากรณ์สำหรับการเปรียบเทียบ2อย่างนะครับผมเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง2อย่างนะครับผมใช้เติมหลังคำนามนะครับผมเติมหลังคำนาม ก็คือเป็นการเปรียบเทียบ คำนามนะครับผมว่า อะไรกว่าอะไรนั่นเองนะครับก็ทำให้เขาเรียกว่าเห็นความแตกต่างของคำนาม2อย่าง นะครับซึ่งหลักการใช้งานของมันก็มีอยู่ว่า คำนามบวก ไวยากรณ์ 보다 นะครับผมแล้วก็ตามด้วยคำกริยาที่เป็น กริยาบอกสภาพหรือกริยา DV นั่นเองนะครับถ้าใครยังงงกริยาบอกสภาพคืออะไรนะครับผมก็ลองย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านู้นนะครับทำลิงก์ไว้ให้ด้านบนอีกเช่นเคยนะครับลองเข้าไปดูกันนะก็เป็นคลิปที่สอนเกี่ยวกับคำกริยานะครับจะมีทั้งกริยาที่เป็นแสดงการกระทำแล้วก็กริยาบอกสภาพเลยนะครับนะแต่ถ้าให้พูดตรงนี้ก็คือกริยาบอกสภาพเนี่ยก็คือกริยาที่ แสดงให้เห็นถึงสภาพของคำนามนั้นๆนะครับอย่างเช่นอะไรอย่างเช่น ร้อน หนาวช้าเร็ว อร่อยไม่อร่อย เปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือกริยาบอกสภาพนะครับหรือกริยา DV นั่นเองนะครับซึ่งจะต่างจากกริยา แสดงการกระทำนะครับกริยาแสดงการกระทำก็คือกริยาที่มีการกระทำนั้นๆเกิดขึ้นอย่างเช่นกินเดินนั่งนอนอะไรพวกนี้เป็นกริยาแสดงการกระทำนะครับแต่ 보다 นี่คือจะใช้กับกริยาที่เป็นกริยาบอกสภาพเท่านั้นนะครับโอเค พูดมาเยอะแล้วไปดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับผม ตัวอย่างแรกนะครับผมนี่เลยครับบอกว่า태국은 한국보다 더워요นะครับ태국은 한국보다 더워요นะครับก็หลายคนอาจจะพอทราบนะครับผมแทกุกก็คือประเทศไทยใช่ไหมฮันกุกก็คือประเทศเกาหลีใช่ไหมครับผมนะ ประโยคนี้นะครับผมแปลว่าประเทศไทยร้อนกว่าประเทศเกาหลีนั่นเองนะครับนะแทกุกนะครับผมแทกุกประเทศไทยใช่ไหมแทกุกกึ้นนะครับผมกึ้นอึ้นเนี่ยชี้ประธานนะครับชี้แทกุกนะครับแล้วก็ฮันกุกก็คือประเทศเกาหลีใช่ไหมครับ เติมไวยากรณ์ 보다 เข้าไปนะครับแปลว่ากว่าใช่ไหมครับผมแล้วก็ ข้างหลังทวโยนะครับผมเป็นกริยาบอกสภาพแปลว่าร้อนนะครับมาจากกริยาท็อปตะนะครับ ผันเป็นรูปโยก็คือทวโยนะครับประเทศไทยแทกุกใช่ไหมแล้วก็ ร้อนทวโยนะครับ 보다 กว่าฮันกุกก็คือประเทศเกาหลีนะครับประเทศไทยร้อนกว่าประเทศเกาหลีนะครับแทกุกึนฮันกุก 보다 더워요 นะครับ เห็นรูปประโยคนี้แล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่ใช่ไหมแค่เราเอา 보다 มาใส่ ท้ายคำนามที่เราต้องการที่จะเปรียบเทียบนะครับผมว่า คำกริยา dv เนี่ยมันเปรียบเทียบกับ คำนามนั้นว่าอะไรนะครับ ในกรณีนี้ก็คือเปรียบเทียบประเทศไทยกับประเทศเกาหลีนะครับว่าไทยเนี่ยร้อนกว่าประเทศเกาหลี นะครับ ไม่รู้ประเทศไทยร้อนกว่าประเทศเกาหลีจริงหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆประเทศเกาหลีมีหิมะนะครับ ถ้าช่วงหน้าหนาวก็คงต้องยอมแพ้นะครับ คือยังไงประเทศไทยก็ร้อนกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าหน้าร้อนประเทศเกาหลีก็ร้อนนะครับผม ถ้าร้อนประเทศเกาหลีก็ร้อนเรียกได้ว่าร้อนมากๆเหมือนกันนะประเทศไทยอาจจะสูสีก็ได้นะถ้าหน้าร้อนนะครับอ่ะไม่เกี่ยวกันไปดูตัวอย่างต่อไปดีกว่านะครับผม ตัวอย่างที่2นะครับผมบอกว่าจาจังมยอนึนนะครับจาจังมยอนึนนะจาจังมยอนก็คือบะหมี่ดำใช่ไหมนะครับ비빔밥보다 맛있어นะครับ비빔밥보다 맛있어นะครับ비빔밥ก็คือข้าวยำเกาหลีใช่ไหมครับผม ประโยคนี้ก็แปลว่าจาจังมยอนหรือบะหมี่ดำเกาหลีเนี่ยอร่อยกว่าข้าวยำเกาหลี นะครับอร่อยกว่าข้าวยำเกาหลีนะ จาจังมยอนบะหมี่ดำบิบิมบับข้าวยำเกาหลีนะครับ 보다 ก็คือกว่าใช่ไหม맛있어ครับ 맛있어 ก็คืออร่อยใช่ไหมครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบอาหาร2อย่างนะครับว่าจาจังมยอนเนี่ยอร่อยกว่าข้าวยำเกาหลีนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ไม่รู้อร่อยกว่าหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าอันนี้ตั้งตัวอย่างมาตามความชอบส่วนตัวนะครับว่าจาจังมยอนอร่อยกว่าข้าวยำเกาหลีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่คือการเปรียบเทียบนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะไปดูตัวอย่างต่อไปครับผมตัวอย่างต่อไป เปรียบเทียบอีกแล้วเปรียบเทียบแทกุกกับฮันกุกอีกแล้วนะครับผมตัวอย่างนี้บอกว่าแทกุกอนึน ฮันกุกกอโบดา 쉬워요 นะครับ 태국어는 한국어보다 쉬워요 นะครับ แทกุกประเทศไทยใช่ไหมแทกุกกอก็แปลว่าภาษาไทยนะครับผมฮันกุกประเทศเกาหลีใช่ไหมครับฮันกุกกอก็จะแปลว่าภาษาเกาหลีใช่ไหมครับ 쉬워요 เป็นคำกริยาแปลว่าง่ายนะครับเพราะฉะนั้นประโยคนี้จึงแปลว่าภาษาไทยนั้นง่ายกว่าภาษาเกาหลี นะครับภาษาไทยนั้นง่ายกว่าภาษาเกาหลีนะครับเปรียบเทียบภาษาไทยซึ่งเป็นคำนามตัวแรกกับภาษาเกาหลีซึ่งเป็นคำนามตัวที่2ว่าไทยเนี่ยภาษาไทยเนี่ยง่ายกว่าภาษาเกาหลีนะครับ 태국어는 한국어보다 쉬워요 นะครับ 쉬워요 ก็คือคำกริยา บอกสภาพนะครับผันมาจาก กริยาคือ쉽다นะครับผม쉽다นะครับผันเป็น쉬워요นะครับอ่ะไม่รู้ไทยง่ายกว่าเกาหลีจริงหรือเปล่าภาษานะครับแต่คนไทยน่าจะง่ายกว่าแน่นอนนะครับเพราะภาษาบ้านเราเองนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปนะครับผมตัวอย่างนี้บอกว่า오늘 날씨가 어제보다 추워요นะครับ오늘 날씨가 어제보다 추워요นะครับ 오늘ก็คือวันนี้ใช่ไหมครับ 날씨นะครับ 날씨ก็คืออากาศนะครับผมสภาพอากาศนะครับ 어제ก็คือเมื่อวานนะครับผม어제คือเมื่อวานนะครับ 보다กว่านะครับ추워요ก็คือผันมาจากกริยา춥다นะครับผมซึ่งแปลว่าหนาวนะครับผม นะเพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้นะครับผมก็คือบอกว่าวันนี้อากาศหนาวกว่าเมื่อวานนะครับผมวันนี้อากาศหนาวกว่าเมื่อวาน오늘 날씨가 어제보다 추워요นะครับวันนี้อากาศหนาวกว่าเมื่อวานนะครับเป็นการเปรียบเทียบ วันนี้กับเมื่อวานนะว่ามันหนาวกว่านะครับมันหนาวกว่า오늘 날씨가 어제보다 추워요นะครับอ่ะ โอเคไปดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะตัวอย่างสุดท้ายนี้นะครับผมบอกว่า저는 보이그룹보다 걸그룹 좋아해요นะครับ 저는 보이그룹보다 걸그룹 좋아해요นะครับ อาจจะงง보이그룹นะครับ 보이그룹คืออะไรนะครับอาจจะงงนะครับ 보이그룹ก็คือ boy group นั่นเองหรือ boy band นั่นแหละนะครับส่วน girl group ก็คือ girl group นั่นเองนะครับเรียกแบบเกาหลีเป็นอย่างนี้นะอ่านแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะแปลว่า ฉันชอบวงผู้หญิงมากกว่าวงผู้ชาย นะครับฉันชอบวงผู้หญิงมากกว่าวงผู้ชาย อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบระหว่าง เกิร์ลกรุ๊ปกับ boy group นะครับผมว่าชอบเกิร์ลกรุ๊ปมากกว่าบอยกรุ๊ปนั่นเองนะครับ 저는 보이그룹보다 걸그룹 좋아해요 นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมนี่ก็คือทั้งหมดของไวยากรณ์เปรียบเทียบ 보다 นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ไม่ยากใช่ไหมครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ ถ้าใช้ไม่ดีหรือว่าดูไม่ดีนะครับผมมันก็จะเห็นเป็น กริยา 보다 ที่แปลว่าดูแปลว่ามองเลยนะครับพยายามดูดีๆนะครับเวลาใช้งานก็มันจะเขียนเหมือนกันซะหน่อยนะแต่ว่า ไม่น่าจะยากจนเกินไปนะครับใช้สำหรับการเปรียบเทียบคำนามนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมนี่คือไวยากรณ์เปรียบเทียบ 보다 นะครับอ่ะโอเคก็จบแล้วนะครับผมแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็อย่าลืมฝากด้วยแล้วกันนะครับเหมือนเช่นเคยนะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับรวมถึงใคร Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับก็จะลงคลิปเรื่อยๆแล้วนะครับผมจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับรอติดตามชมกันด้วยละกันนะผมสำหรับคลิปต่อๆไปจะมีอะไรมาพูดให้ฟังอีกรอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงขอตัวเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอันยอง